โอเค สวัสดีน้องทุกคนนะครับ ก็อยู่กับพี่ภูมินะครับ ก็จะมารับผิดชอบในส่วนของคณิตศาสตร์นะตรงนี้ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างข้อสอบ A Level กันนะฮะ เอาจริงๆแนวข้อสอบปีหลังๆเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าถามว่ามีอะไรที่เปลี่ยนจากปีก่อนๆไหมก็ น่าจะเป็นตัวบทของเนื้อหาซะมากกว่านะฮะ อย่างเช่นอาจจะมีการตัดทฤษฎีจำนวนออกบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่มพวกอะไรอัตราดอกเบี้ยเข้ามา แต่ว่าเรื่องที่มันยังมีอยู่ก็จะยังยากเท่าเดิมนะเท่าที่พี่สังเกตดูนะครับ ลองดูข้อนี้ก่อนเลยละกัน เขาบอกให้ A เป็นเซตนี้อ่ะมีเรื่องสมการติด absolute ด้วย แต่น้องต้องระวังดีๆนะ ข้อนี้มันแอบแสบเป็นตรงที่ว่าต้องระวังว่าเขากำลังพูดถึง x ที่เป็นจำนวนเต็มนะ ที่เป็นจำนวนเต็ม นะเป็นไรเนื้อสิ่งอะไรคือเราต้องแก้สมการ absolute ก่อน ปัญหาคือ absolute มันยาก คือมันต้องกำจัดทิ้งนะฮะ ปกติเรามีวิธีการกำจัด absolute ได้หลายวิธีอยู่นะ วิธีคลาสสิกสุดก็คือใช้วิธีการแยกเคสนะฮะ ก็คือเราถอดว่า absolute มันเนี่ย อันนี้คือใช้นิยามมันเลยนะ จะเป็นตัวมันเองก็ต่อเมื่อไส้ในมันมากกว่าเท่ากับ0เนาะ และจะเป็นติดลบของตัวมันเมื่อไส้ในน้อยกว่า0มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นลบนะ หมายความว่าตัวมันเป็นลบก็เลยต้องกลับให้มันกลายเป็นบวก อีกวิธีหนึ่ง อันนี้น่าจะดีกว่าก็คือการยกกำลังสองตลอด แต่ก็ต้องมีข้อต้องระวังเหมือนกันพี่จะไม่มีข้อควรระวัง มีแต่ข้อต้องระวังนะฮะ ข้อต้องระวังของการยกกำลังสองตลอดก็คืออันนี้ คือมันจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อน้องต้องชัวร์นะว่าทั้งสองข้างเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าทั้งสองข้างเป็นบวก เวลายกกำลังสอง มันจะไม่กลับเครื่องหมาย แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองข้างเป็นลบ ให้ระวังว่าเวลายกกำลังสองแล้วเนี่ย ต้องอย่าลืมกลับเครื่องหมายด้วย นะฮะ จริงๆตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะฮะไม่เป็นไร แต่ให้ระวังว่าถ้าทั้งสองข้างเป็นลบเนาะเวลายกกำลังสองต้องอย่าลืมกลับเครื่องหมายด้วย ที่ในกรณีนี้เนี่ย กรณีอันนี้ ตัวเนี้ยมันเป็นบวกไม่ก็ศูนย์อยู่แล้วถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าฝั่งขวามันมากกว่าแสดงว่า ฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าศูนย์แล้วเราก็ชัวร์แล้วว่าฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวามันเป็นบวกทั้งคู่นะฮะ เราก็เลยสามารถจับยกกำลังสองตลอดได้ นี่ของ A นะ ทีนี้การยกกำลังสองตลอดมันมีข้อดียังไงล่ะพี่ การยกกำลังสองตลอดมันมีข้อดีตรงที่ว่า absolute ยกกำลังสองกับการไม่ใส่ f ยกกำลังสองมันมีค่าเหมือนกันนะครับ กำลังสองกับ absolute มันไม่มีผลซึ่งกันและกัน ทีนี้อย่าเพิ่งยกกำลังสองอย่าเพิ่งกระจายอะไรก็ได้ เพราะว่าอย่างนี้ แนะนำว่าให้น้องติดรูปกำลังสองเอาไว้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะใช้ผลต่างกำลังสองนะฮะมาช่วยแก้ตัวสมการนี้ ก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังได้13เนาะ แล้วก็หน้าบวกหลัง13เนาะ จะได้ 4x แล้วก็ลบ7ซึ่ง13เป็นเลขบวกก็เลยตัดตลอดได้ ก็จะเหลือ 4x น้อยกว่า7นะฮะแล้วก็ x จะน้อยกว่า7ส่วน4แต่ระวังนะเขาบอกว่า x ต้องเป็นจำนวนเต็มฉะนั้นแสดงว่าเซต A มันก็คืออะไรก็ไม่รู้จนถึงลบ3ลบ2ลบ1 0แล้วก็สุดจบที่1นะฮะ2ไม่ได้น้องมันเกิน ดังนั้นถามว่าเซตสมาชิกเซต A ที่มากที่สุดคือ0ใช่หรือไม่ตอบเลยว่าไม่ใช่ คราวนี้ข้อต่อมา A ลบ B เป็นเซตอนันต์จริงไหม A คือตัวนี้ทีนี้ B มันคืออะไร B มันคือจำนวนจริงตั้งแต่0ถึง5 A ลบ B มันหมายถึงอย่างนี้ มันหมายถึงส่วนที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B นะฮะถ้าว่าเป็นแผนภาพก็จะประมาณนี้ ส่วนที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ซึ่ง B มันตั้งแต่0ถึง5มันจะประมาณเนี้ย มันจะไปฝั่งขวานี่คือ B นะ ส่วนที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มันจะเป็นอะไรใช่ไหมในกรณีข้อนี้ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มันก็จะได้เป็น ก็เป็นทั้งหมดไล่มาเรื่อยๆจนถึงลบ3ลบ2แล้วลบ1 0ก็เอาได้นะเพราะว่า0ก็ไม่อยู่ใน B ถูกปะเอาได้ไม่เป็นไร อันนี้ก็ถามว่าเป็นเซตอนันต์ใช่ไหมคำตอบคือใช่ จริงๆถ้าเรียนให้ละเอียดนิดนึงนะถ้าไปเรียนในมหาลัยต่อจะรู้ว่ามันเป็นเซตอนันต์แบบนับได้นะคือเป็นเซตอนันต์ที่สามารถจับคู่กับจำนวนเต็มได้ นะฮะมีเยอะเหรอพี่เซตอนันต์นับได้นับไม่ได้มันคือยังไงใช่ไหมจริงๆอ่ะม.ปลายไม่ได้เรียนแต่ว่าพี่อาจจะสอนแถมให้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้รู้ concept ของความเป็นอนันต์นะครับว่าจริงๆมันก็มีอนันต์หลายแบบเหมือนกันนะฮะ กรณีของ A ลบ B อันเนี้ยมันเป็นเซตอนันต์แน่นอนว่าเซตอนันต์จำนวนสมาชิกมันมีหลายตัวถูกป่ะ infinity ตัวแต่ว่า เป็นเซตอนันต์แบบนับได้นะ ข้อคอควายเนี่ยน่าสนใจนะ for all x ถ้า x อยู่ใน A แล้ว x อยู่ใน B โอ้พี่มันตรรกศาสตร์อะไรอ่านแล้วก็ยากมากเลยพี่มันต้องมามีท่าแล้วมาเช็คอะไรอีก เช็ค for some check for all อีกพี่จริงๆรู้ไหมอันนี้มันคือนิยามของอะไร อันนี้เนี่ยจะบอกว่าในม.ปลายไม่ค่อยสอนเท่าไหร่ อาจจะสอนผ่านๆแต่อาจจะไม่ได้ทำไม่ได้พาเขียนอย่างนี้ให้ดู จริงๆอันเนี้ยมันคือนิยามของการที่ A เป็น subset ของ B นั่นเอง ถ้าพี่เขียน subset แล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับตรงกลางด้วยเนี่ยพี่หมายถึงว่าอาจจะเท่ากันก็ได้ อารมณ์เหมือนน้อยกว่าเท่ากับ อันนี้เขาหมายถึงนิยามของ subset ของ subset นะครับ คำว่าทำไมถึงเป็นนิยามของ subset ใช่ไหมเพราะว่า มันคือการที่ทุกๆตัวที่อยู่ใน A เนี่ย อะไรก็ตามที่อยู่ใน A แล้วจะต้องอยู่ใน B ด้วยเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามนะถ้ามันอยู่ใน A แล้วมันจะต้องอยู่ใน B ด้วย มันคือนิยามของ subset นี่ไงสิ่งที่อยู่ใน A ทุกตัวจะต้องอยู่ใน B ด้วย นะฮะ ประมาณนี้ ปัญหาคือเราอาจจะไม่ค่อยได้เรียนความสัมพันธ์ระหว่างเซตกับตรรกศาสตร์นะฮะแต่ว่าในคอร์สที่พี่จะสอนเนี่ยพี่จะสอนเซตกับตรรกศาสตร์พร้อมกันนะฮะจะไม่สอนแยกกัน สอนพร้อมกันไม่ต้องกลัวสับสนเพราะว่าเซตกับตรรกศาสตร์ถ้าเรียนพร้อมกันสลับกันไปสลับกันมามันจะช่วยกัน นะฮะ เขาถามว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมไม่งงนะคือถ้าเกิดว่า A มันไม่เป็นสับเซตของ B ก็คือตอบข้อนี้ว่าถูก แน่นอนเนาะ A กับ B มันไม่ได้ B มันมาตั้ง0 5อย่างเงี้ย คือ A กับ B มันมีส่วนที่มันเกยๆออกมากันอยู่นะฮะมันไม่ใช่สับเซตกันแน่นอนข้อคอควายก็เลยถูกนะฮะ ข้อที่ถูกต้องก็เลยตอบข้อขอไข่กับคอควายนะครับ ทีนี้มาถึงข้อ2นะครับเป็นเรื่องของลอการิทึมนะฮะก็จะว่ายังไงดีเรื่องนี้นะส่วนตัวพี่มองว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดคนชอบหรือว่าคนถนัดมันก็จะง่ายไปเลยนะถ้าคนไม่ชอบเนี่ยก็ยากไปเลยนะฮะแต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอกับเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของการจำกฎของล็อกไม่ได้หรือเปล่านะฮะหรือว่า อีกอย่างนึงก็คืออาจจะจำได้แต่ว่าอาจจะสับสนกับเลขยกกำลังหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะฮะ ทีนี้มาลองดูกันนะฮะ ถ้าน้องๆคนไหนที่เรียนเรื่องล็อกแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะฮะไปในตัวด้วยนะครับ หรือใครอาจจะเคยเรียนผ่านๆมาหรือว่าอาจจะยังไม่เคยเรียนแต่อยากรู้บ้างว่าว่าล็อกมันเป็นยังไงมันหน้าตามันคืออะไรทำยังไงได้บ้างนะแล้วก็มาลองดูคร่าวๆกันว่ามันเป็นยังไงแต่ความหมายคร่าวๆของล็อกก็คืออย่างนี้ครับก็คือว่า อันนี้เอาตัวอย่างนะ อย่างเช่นล็อก2ล็อกฐาน2ของ64เนี่ยความหมายมันหมายถึงว่า2กำลังอะไรเอ่ยได้64ซึ่งเรารู้ว่าอะไรเอ่ยที่ว่าเนี่ยมันคือ6ถูกไหม2กำลัง6ได้64เราก็จะบอกว่าล็อก64ฐาน2นะมีค่าเป็น6มันก็คือการหาเลขชี้กำลังนั่นเองนะฮะความหมายของคำว่าล็อก แต่ปัญหาก็คือว่ามันฟังดูเหมือนจะง่ายแต่ปัญหาคือบางทีมันไม่ลงตัวไง คือถ้ามันไม่ลงตัวเนี่ยมันจะยาก <laughs> มันก็ต้องมานั่งใช้กฎใช้การจัดรูปอะไรพวกนี้อย่างเหมือนข้อนี้นะฮะ มาเริ่มดูกันเลยนะว่ามันจะมีกฎอะไรน่าสนใจบ้างเกี่ยวกับล็อก ทีนี้อันดับแรก ทีนี้มันหลากหลายเหลือเกินยังไงดี แต่ถ้าโดยส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นล็อกหรือเลขยกกำลังเนี่ยมันมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเกิดจากการเล่นเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความง่ายนะแนะนำว่าให้พยายามนะพยายามทำให้เลขที่มันเยอะๆยากๆเนี่ยมันกลายเป็นรูปของจำนวนเฉพาะยกกำลังให้ได้นะครับมันจะวิเคราะห์ง่ายขึ้น ดังนั้น3กำลัง a ที่เราต้องการมันคืออะไรก็คือก้อนซ้ายนี้ก็คืออะไรครับ อันดับแรกเราจะมองงี้1ส่วน4ที่มองเป็น2กำลังเท่าไหร่ดี2กำลังลบ2ถูกไหม2 5 6มันก็คือ2กำลัง2กำลัง8ถูกไหม2 6 64 728 8 256นะฮะ แล้วก็ตัวหลังล่ะมันคืออะไร มันคือ 2 เท่าของ log 625 นี่มันคือ5กำลัง5กำลัง4ถูกไหมเพราะ5กำลัง3มัน125ละ ตัวล่างก็คือ log 5ถ้าจำนวนเฉพาะอีกเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ อันนี้กฎของ log อยู่ว่าเลขชี้กำลังนะอันนี้กฎนี้สำคัญมากใช้บ่อยมากเลขชี้กำลังตัวบนจะตกมาเป็นเศษเลขชี้กำลังตัวล่างจะตกมาเป็นส่วน ก็คือหมายความว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยมันจะสามารถจับเท่ากับ8ส่วนได้ลบ2นะฮะของตัวที่เหลือข้างในได้ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเราก็สามารถดึงนะฮะเลขชี้กำลังของตัวบนออกมาเป็นตัวเศษข้างหน้าได้นะออกมาคูณข้างหน้าได้ มันจะได้อะไรต่อ ล็อก2ฐาน2แปลว่าอะไร2กำลังอะไรเอ่ยได้2ก็คือกำลัง1เนาะล็อกตัวบนตัวล่างเหมือนกันมันจะตัดกันเหลือ1อันนี้ล็อก5เป็นเท่าไหร่ไม่รู้แหละรู้แต่ว่ามันตัดกัน ก็จะกลายเป็น8ส่วนลบ2ได้ลบ4เนาะแล้วก็บวกกับ2คูณ4ได้8ออกมาเป็น4อ้าวพี่แล้ว3กำลังอะไรได้4มันไม่มีมันหาไม่ได้มันไม่ลงตัว เขาไม่ได้หาจะสังเกตน้องสังเกต choice ว่ามันติดล็อกนี่ไงก็พอดีเลย3กำลังอะไรเอ่ยได้4ถูกปะ3กำลังอะไรเอ่ยได้4มันก็คือล็อก4ฐาน3นั่นเอง ถ้าน้องมีคนน้องงงอยู่ว่าเฮ้ยพี่แล้วเวลาถอดล็อกเนี่ยใครอยู่บนใครจะอยู่ล่างเวลาแก้สมการนี้น้องจำไม่ง่ายว่าตอนน้องเรียนเลขยกกำลังเนี่ย อะไรที่เป็นฐานเนี่ย พอมันมาเป็นล็อกมันก็เป็นฐานเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้คำตอบเลยตอบ choice ข้อที่2นะฮะ โอเคมาถึงข้อถัดไปนะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะฮะจะรู้สึกกลัวและรู้สึกเห็นแล้วอยากจะหนีมันจริงๆนะฮะคือเรื่องของตรีโกณมิตินั่นเอง น้องว่าตรีโกณม.ต้นนี่ก็ยากแล้วนะต้องมานั่งจำไซน์30เป็น1ส่วน2 cos 60เป็น1ส่วน2ไซน์45เป็น1ส่วนรูท2อะไรเงี้ยน้องว่าตรงนั้นยากแล้วนะมันเจอม.ปลาย ม.ปลายเนี่ยตรีโกณนี่คือมันยิ่งกว่าแบบโอ้โห ยิ่งกว่าจะเปิดสอนเป็นแบบเป็นหนึ่งวิชาหนึ่งวิชา10หน่วยกิตในมหาลัยได้นะฮะ <laughs> คือมันเยอะมากนะฮะมันเยอะมากแบบว่าแล้วมันยาวแล้วเนื้อหามันเยอะสูตรก็เยอะเลขก็เยอะเยอะทุกอย่างนะฮะ <laughs> นั่นแหละครับนะฮะ แต่ว่าจริงๆนะตรีโกณเนี่ยคือคณิตศาสตร์เดี๋ยวเรียนม.ปลายจะรู้เลยว่าคณิตศาสตร์ม.ปลายมันเยอะมันเยอะจริงๆครับ แต่ว่า โดยหลักการนะเทคนิคการทำโจทย์การเรียนคณิตศาสตร์ที่มันเยอะเนี่ยคืออย่างนี้ คณิตศาสตร์มันมีดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นวิชาที่ ไม่ต้องท่องจำเยอะ พี่กล้าพูดอย่างนี้ด้วยเหรอ มันก็ต้องจำแหละแต่ว่า มันจำแบบมีเหตุผลมีหลักการมี step นิดนึง ถ้าจำเยอะไม่ได้ให้จำน้อยๆแล้วใช้วิธีการสังเคราะห์สูตรเอาอย่างเช่นอันเนี้ย เช่นกฎของ arc เนี้ย arc cos arc sin ส่วนตัวพี่ว่ามันยากนะ arc cos arc sin คืออะไรใช่ไหมมันคือการทำกับอารมณ์ประมาณว่า อย่างเช่นเรารู้ว่า ไซน์45 องศา 45 องศาเดี๋ยวถ้าเรียนในม.ปลายเขาจะไม่ใช้ 45 องศาเขาใช้หน่วยเรเดียนคือพายส่วน 4 เป็น1ส่วนรูท2เนี่ย เราก็จะกล่าวว่ามุมเนี่ยมันคือ arc sin ของ1ส่วนรูท2คำว่า arc sin ก็คือมุมอะไรเอ่ยที่ทำให้ค่า sin มันเป็น1ส่วนรูท2นะครับโดยที่กับวิธีการเลือกมุมเนี่ยเขาจะพยายามเลือกมุมที่มันง่ายๆนะฮะโดยจะเน้นมุมแหลมเป็นหลักนะ แต่กฎมันการเลือกมุมมันยังยากนิดนึงนะตอนนี้ยังไม่เป็นไรนะฮะเอาไว้ก่อนก็ได้ ไอเดียคือประมาณนี้ ที่เขาต้องการจะหา tan ของ2ตัวนี้บวกกันซึ่งปัญหาคือน้องไม่รู้ไงว่า2ตัวนี้ค่ามันเป็นเท่าไหร่ถูกไหม เราก็จะต้องสมมุติให้มันเป็นมุมอัลฟามุมเบต้าก่อน แล้วเราก็ทำการหาค่าของสิ่งที่ต้องการก็คือ tan อัลฟาบวกเบต้า อันนี้ต้องจำนิดหนึ่งกฎ tan มุมบวกกันเนี่ยมันใช้ค่อนข้างบ่อยนะ มันจะได้ tan อัลฟาบวก tan เบต้า ที่ตัวส่วนต้องระวังดีๆนะถ้าเกิดว่า tan ถ้า tan มันเป็น tan บวกกันตัวล่างจะเป็น1แล้วก็ลบด้วย tan 2ตัวคูณกัน นะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่าข้อนี้ถ้าน้องหา tan 2ตัวนี้แล้วก็จบแล้วนะฮะก็ ลองดู วิธีการหานะด้วยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีมุมติดลบเนี่ยถือว่าโชคดี ด้วยปกติแล้ว arc cos กับ arc sin ของเลขที่เป็นบวกเนี่ยนะมันจะให้มุมแหลมนะฮะสบายใจได้ นะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องการจะหาค่าของ tan ของ arc cos 5ส่วน13แปลว่าอะไร ไม่เป็นไรทุกอย่างมันขึ้นกับการวาดรูปแต่น้องไปสังเกตแล้ว5 13 3 5มันเป็นเลขพีทาโกรัสถูกปะ สมมติว่ามุมอัลฟาเนี่ยคือมุมอะไรไม่รู้แหละรู้แต่ว่ามันเป็นมุมอะไรมันเป็นมุม arc cos ของ5ส่วน13แปลว่าอะไร ก็คือแปลว่ามันเป็นมุมที่ทำไม ที่ค่า cos เป็น5ส่วน13ไง cos คืออะไร cos คือชิดฉากถูกไหมอัลฟาคือ arc cos ก็ คือมุมที่ทำให้ชิดฉากเป็น5กับ13ดังนั้นด้านข้ามจะเป็น12โดยอัตโนมัติ ฉะนั้นเราก็สามารถหาค่า tan มันได้แล้วเนาะ tan หาจากอะไร หาจากข้ามชิดก็คือ12ส่วน5ทีนี้มาดูอันต่อไปนะฮะอีกอันนึงมันคือเบต้าถูกไหม เบต้ามันคือ arc sin ของ3ส่วน5ก็คือ sin เบต้าหรือว่าข้ามชิดเนี่ยเป็น3ส่วน5ไม่ใช่ข้ามชิดข้ามฉากโทษทีข้ามฉากเป็น3ส่วน5ชิดก็ต้องเป็น4ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า tan อัลฟาก็จะเป็น ไหม sin มันคือข้ามฉาก tan ก็ต้องเป็นข้ามชิดก็คือ3ส่วน4นะครับ แบบนี้ ทีนี้ที่เหลือก็เอาไปแทนค่าตรงนี้ก็จะกลายเป็น3ส่วน4บวกกับ12ส่วน5รู้สึกว่าตรงนี้มันยากกว่าอีกนะ1ลบ3ส่วน4คูณ12ส่วน5เพื่อความไม่คิดมากนะมีคำนี้ในภาษาไทยด้วยเพื่อความไม่คิดมาก <laughs> เอา20คูณทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วกันนะใช้คอรนอเลย3 5 15 12 4 48เดาว่าตอบ6 3ส่วน20หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ คำตอบไม่น่าใช่อ่ะ4 5 20ลบ3 6ข้างบนได้6 3ข้างล่างได้ลบ16ถูกไหม ได้เป็นลบเฉยเลย <laughs> คำตอบตอบช้อยข้อ1นะฮะ ตอบใช้ข้อ 1 ทีนี้มาดูข้อ4นะครับเป็นเนื้อหาที่จริงๆแล้วเนี่ย จะว่ายากจะว่าง่ายเนี่ยก็บอกไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่า มันเป็นเนื้อหาที่ง่ายเรื่องการคำนวณเรื่องฟังก์ชันการคำนวณง่ายมากแทนค่าจบตอบ แต่ว่าคอนเซปต์เนี่ยยากนะครับว่ามันมี1ต่อ1 onto ฟังก์ชันอะไรโยงจากใครไปใครอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่จะบอกว่ามันก็ต้องภาคบรรยายเยอะด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะความหมายของฟังก์ชันคืออย่างนี้ ฟังก์ชันหลักสำคัญก็คือว่าตัวหน้า จะห้ามซ้ำตัวหน้าใช้ซ้ำไม่ได้ อย่างหมายความว่าอย่างเช่นสมมุติว่าอย่างสมมติพี่ให้ f -1เป็น1แล้วเนี่ยพี่จะให้มันเป็น2อีกไม่ได้นะฮะ แต่ตัวหลังซ้ำได้ไม่เป็นไร นะครับ ทีนี้วิธีการอธิบายฟังก์ชันให้เข้าใจง่ายนะแนะนำให้น้องวาดแผนภาพมันมีแค่4ตัววาดแผนภาพมันไม่ยาก ก็คือ a มี -1 มี0มี1มี2ทีนี้ b เนี่ย เขาบอกว่าอย่างนี้ b เป็นสับเซตของ a ก็คือมันจะเล็กกว่า a แต่มันต้องไม่ใช่เซตว่างแล้วก็ต้องไม่มี2อยู่ มันต้องไม่ใช่เซตว่างคือมันต้องมีสักตัวหนึ่ง แล้วก็มันต้องไม่มี2ก็คือมันจะมีได้แค่นี้ มี -1 0 1ใน -1 0 1เนี่ย b ต้องมีอย่างน้อย1ตัวแต่ไม่เกิน3ตัว ความหมายคือแบบนี้ เขาก็ assign วันนี้ทีนี้บอกว่า f เป็นฟังก์ชันจาก a ไปทั่วถึง b ทั่วถึงแปลว่าอย่างนี้ครับแปลว่า นะฮะทุกตัวใน b นะฮะ ต้องมีคนมาจับ คือต้องมีลูกศรยิงมานั่นแหละนะฮะ คำว่า on to หมายความว่าตัวหลังต้องใช้ให้ครบนะฮะมันต้องส่งไปทั่วถึงต้องส่งไปให้ครบห้าม ต้องไม่มีอะไรเหลือสิ้นนะฮะต้องส่งไปให้ครบ เขาให้ว่า f -1 มาเป็น1แล้ว แล้วก็บอกว่า f 2มีค่าเป็น -1เอ้ยไม่ใช่ f 1มีค่าเป็น -1 เขาพิจารณาข้อความต่อไปนี้คือโจทย์มันใบ้มาให้แค่นี้แหละมันก็ทำอะไรต่อไม่ได้หรอกไม่ต้องเครียดถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าทำโจทย์แล้วมันยังไม่ออกสักทีคำใบ้มันไม่พอหรือเปล่าใช่คำใบ้มันไม่พอนะฮะ ที่เวลาทำประโยคท่าแล้วเนี่ยเราจะสมมุติให้ตัวหน้าเป็นความจริงครับ ถ้า f 2มากกว่า0แล้ว f 2จะเป็น1จริงไหม ทีนี้สมมุตินะว่าที่แน่ๆคือ -1 กับ1มันเป็นสิ่งที่มีแน่ๆแล้ว เราต้องมาคิดกรณีนี้มาเราคิดกรณีดูว่า มันกรณีมี0กับไม่มี0กรณีที่มี0อยู่ นะ ถ้า f 2มันมากกว่า0คือ f 2จะไม่ยิงไปที่0น่ะ ถ้า f 2ไม่ยิงไปที่0น่ะตอนนี้มันจะมีปัญหาอยู่ว่า0มันจะยังเหงาหงอยไม่มีใครมาจับเลยอ่ะมันก็ต้องบังคับว่า0ที่ยังไม่ได้ใช้ก็ต้องมาจับถูกไหม โดเมนก็ต้องใช้ครบเลนก็ต้องใช้ครบด้วย ลักษณะของฟังก์ชัน onto คือแบบนี้ ทีนี้2มันจะไปจับกับใครล่ะพี่ ใน3ตัวนี้จับกับใครก็ได้แต่เขาบอกแต่มันเป็นไฟบังคับแล้วว่า f 2ต้องทำไม ต้องมากกว่า0ถูกปะ มันก็จะบังคับเลยว่า f 2ก็ต้องไปจับกับทำไมฮะไปจับกัน1นะครับ นี่คือเคสแรกนะ อีกเคสหนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมุติว่า อ่ะ แล้วถ้ามันไม่มี0ล่ะอย่างเช่นแบบนี้ ถ้ามันไม่มีศูนย์หลักก็ อันนี้เหมือนเดิมนะอันนี้มาจับ1อันนี้จับลบ1ทีเนี้ยศูนย์เนี่ยมันจะต้องจับใครสักคนหนึ่งซึ่งไม่มีผลต่อโจทย์ครับจะจับใครก็ได้ไม่มีผลต่อโจทย์ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเขาบอกว่า2มันไม่ใช่ศูนย์อ่ะเขาบอกว่า f 2ต้องมีค่าเป็นบวกมันก็จะบังคับเลยว่า f 2ต้องไปจับกับ1ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามข้อกอไก่ถูกครับ ส่วนข้อขอไข่เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรใช่ปะ f ลบ1มันมีค่าเป็น1คือมันอารมณ์เหมือนประมาณว่าน้องวาด อารมณ์เหมือนสมมติว่าเราวาดไอเนี่ยวาดแกน x แกน y เนี่ยนะ ฟังก์ชันเพิ่มคือยิ่ง x เพิ่ม y ก็ต้องเพิ่มตาม ถ้า x เป็นลบ1มันจะให้ y เป็น1ในขณะที่ x เป็น1ให้ y เป็นลบ1มันไม่ใช่แล้วมันเป็นฟังก์ชันลดถูกปะ แต่ก็ยังสรุปไม่ได้นะ มันก็ไม่แน่มันอาจจะเพิ่มอาจจะลดได้บ้างแต่ว่าที่แน่ๆก็คือพอมันมีช่วงหนึ่งที่มันลดลงมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่ฟังก์ชันเพิ่มแน่ๆและข้อคอควายเนี่ย ฟังก์ชันผกผันคืออะไรวะพี่ คือฟังก์ชัน inverse อันนี้หลักสูตรไทยกับหลักสูตรที่พี่เรียนอยู่หลักสูตรญี่ปุ่นอาจจะสอนไม่เหมือนกันนะแต่ว่าพี่ส่วนตัวพี่แนะนำให้น้องจำแบบนี้ดีกว่า ฟังก์ชันที่จะสามารถมี inverse ได้เนี่ยสำคัญเลยคือมันต้องเป็น1ต่อ1และ onto จะเป็น1ต่อ1อย่างเดียวไม่ได้นะต้องเป็น onto ด้วย รู้สึกว่าในหลักสูตรม.ปลายของเราสอนแค่ว่าต้องเป็น1ต่อ1แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันต้อง onto ด้วยนะฮะ เหตุผลมันคือว่าถ้ามันไม่ onto เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการโยงกับนะฮะ ซึ่งข้อนี้เนี่ย onto มันใช่แต่1ต่อ1มันไม่ใช่เพราะว่าไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามเนี่ยมันจะสังเกตว่า มันจะมีคือเรารู้กันแล้วไงว่า f 2เป็น1แน่ๆถูกปะ ซึ่งมันจะมีปัญหาว่า f 2ที่เป็น1กับ f ลบ1ที่เป็น1เนี่ยมันเกิดการโยงมาที่1เหมือนกันมันก็เลยไม่ใช่1ต่อ1นะฮะมันก็เลยไม่สามารถหา inverse ได้ก็เลยตอบว่ากอไก่ถูกข้อเดียวนะฮะ สุดท้ายมาเป็นเรื่องของเรขาวิเคราะห์ดูกันบ้างนะฮะน่าจะมีแคลคูลัสผสมนิดนึง เขามีวงกลมมาให้ไม่เป็นไรก็วาดสมการวงกลมก่อน เรขาวิเคราะห์ต้องวาดรูปนะฮะ วงกลมนี้จุดศูนย์กลางอยู่ที่1 2ถูกไหมก็คือจะประมาณ นี้ไหม รัศมีเป็น1แสดงว่า มันก็จะประมาณนี้ วงกลมที่กลมที่สุดในโลกเลยนะฮะ <laughs> โอเคมีเส้นสัมผัสที่ผ่านจุดกำเนิด2เส้นเส้นแรกก็คือแกน y ไม่ต้องบอกก็รู้นะ <laughs> อีกเส้นหนึ่งคืออะไร มันจะเป็นเส้นประมาณเนี้ย ผ่านจุดกำเนิดก็คือเส้นประมาณนี้ปะ เขาเลยถามว่าเส้นตรงนี้มีความเรียกว่าเส้นตรง L เนี่ยนะถามว่าเส้นตรงนี้มีความชันเป็นเท่าไหร่ วิธีหาคือน้องก็ต้องหาให้ได้ว่าเส้นตรงนี้มันสัมผัสอันดับแรกนะมันน่าจะดีถ้าเกิดมันน่าจะดีไหมถ้าเกิดเราหาว่าเส้นตรงนี้สัมผัสกับวงกลมที่จุดอะไรปะ แล้วก็อันนี้แน่นอนเป็นจุด0 0ถ้าต้องหาจุดนั้นได้เดี๋ยวมันก็หาความชันได้แหละ ปัญหาคือจุดอะไร <laughs> ปัญหาคือจุดอะไรใช่ปะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมีหลายวิธีมากนะในการทำข้อนี้ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรารู้ว่ารัศมีวงกลมข้อนี้เป็น1ถูกปะเพราะมันนี่มันก็คือ1กำลัง2ความหมายเดียวกัน แล้วก็อันนี้มันตั้งฉากด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้คือจุดอะไรอันนี้คือจุด0ไม่ใช่ดิ มันก็ต้องเป็นจุด0กับ2ดิเพราะว่ามันรักษาระดับแกน y ไปเท่าเดิม อันดับแรกเราจะรู้แล้วว่าเส้นเขาเรียกว่าอะไรอะความยาวของเส้นสัมผัสทั้ง2เส้นจากจุดกำเนิดยาว2แล้วไงต่อพี่ เราจะรู้พิกัดจุดนี้ได้ยังไง นะฮะ วิธีการก็คือ เรารู้ว่านี้เป็น2ใช่ไหม อันต่อมามันก็ต้องรู้ว่าอย่างนี้ครับ ที่วิธีการรู้พิกัดเนี่ยนะ อันนี้อาจจะยากนิดหนึ่ง จริงๆมันก็ต้องหามุมหาอะไรแหละนะฮะ พิกัดถ้าสมมุติเราไม่รู้เราอาจจะสมมุตินี้ก็ได้ว่ามันคือพิกัดอะไรดี พิกัด x y ใดๆอย่างนี้เหรอสมมติเป็นพิกัด a b แล้วกันนะสมมุติได้เล่นนะ แล้วก็มันมีสมบัติว่า มันจะมีสมบัติอยู่2ข้อก็คือ อย่างวิธีที่ดีสุดหรือเปล่ายังไม่รู้นะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรลองทำดูก่อน มันห่างจากจุดกำเนิดนะฮะ2หน่วยก็คือจะได้ว่า a กำลัง2บวก b กำลัง2ต้องเป็น2กำลัง2และก็มันอยู่บนวงกลมมันก็ต้องมีอันเป็นไปตามสมการของวงกลม จริงๆมันจะเป็นสมการที่ดูเหมือนจะยากแต่ว่า จริงๆมันก็สามารถกำจัดได้นะมันพอจะกำจัดพวกตัวแปรพวกอะไรเงี้ยได้ เดี๋ยวกำจัดออกมาแล้วจะรู้มันจะสวยอยู่นะครับ ถ้าเผื่อข้อนี้ไม่น่าจะต้องหาจุด A B ด้วยซ้ำไปว่ามันคือจุดอะไรนะ เพราะถ้าเรากระจายตัวนี้ออกมา กระจายสมการล่างออกมานะ มันจะได้อันนี้ถูกไหม1มันก็ตัดกัน มันจะเหลือนี่ a กำลัง2บวก b กำลัง2ซึ่งน้องก็เอาไอ้นี่มาแทนได้ถูกปะเป็น4มันจะกลายเป็นน้องจะได้สมการไปเลยว่า 2a บวก 4b เท่ากับ8นั่นคือ a บวก 2b เท่ากับ4แปลว่าอะไรใช่ปะ แปลว่าน้องไม่รู้เหรอมันอะไรเป็นอะไรแต่รู้แต่ว่าถ้าเรา a มันแทน x b มันแทน y มันสามารถเขียนสมการแบบนี้ได้ว่า b มันคือลบ1ส่วน 2a แล้วก็บวกกับ2ถูกไหม แปลว่าอะไร b มันคือลบ1ส่วน 2a บวกกับ2ก็ยังตอบไม่ได้ มันก็ยังไม่สามารถสรุปความชันได้ วิธีแก้อีกอันหนึ่งก็คือน้องก็ต้องเอากลับไปแทนในสมการตั้งต้น ก็จะได้ a เป็น4ลบ 2b แล้วเราเอาวันนี้กลับไปแทนในสมการแรกถูกปะ รู้สึกก็เป็นวิธีที่เข้าใจง่ายสุดละวิธีนี้ จะได้ 4b กำลังสองไหม หน้ากำลังสองสองหน้าหลังได้อะไร4 2 8 8 2 16แล้วก็บวกหลังกำลังสอง4 4 16จะได้ 5b กำลังสองลบ 16b แล้วก็ บวก12ไหมเท่ากับ0ก็แยกได้วิธีเดียวไหมคือ 5b กับ b แล้วก็ควรจะเป็นอะไรเดีย5 2 10บวกแล้วก็ลบอีก6ถูกปะ b จะมีอยู่2ค่าคือไม่2ก็6ส่วน5เอาแล้วเป็นเลขอะไรดีล่ะพี่ มันควรจะเป็นเลขอะไรเหรอแน่นอนว่าน้อง b เนี่ยมันอยู่ทำไมฮะมันต้องเตี้ยกว่า2ถูกปะ y มันไม่ถึง2เพราะฉะนั้น b มันไม่ควรจะเป็น2ไม่หรอก b ที่เป็น2แล้วมันคืออะไร มันคือจุดนี้ไง <laughs> คือจุด02ไง b เราก็เลยไม่ใช้ ทีนี้ b เป็น6ส่วน5แล้วก็เอาไปแทนกลับหา a a คือ4ลบ2เท่าของ b เนาะ4 5 20ลบ12ก็จะเหลือ8ก็คือ8ส่วน5สบายละเฮ้ยมันก็เป็นสามเหลี่ยม3 4 5ไหม a เป็น8ส่วน5 b เป็น6ส่วน5จริงๆอาจจะรู้เลยว่าเป็นสามเหลี่ยม3 4 5ครับวิธีหาความชันก็หาจากอันนี้เลย b ลบ0ส่วน a ลบ0เนาะเอา y ลบกันหารด้วย x ลบกัน ก็จะกลายเป็น6ส่วน5ลบ0ส่วนด้วย8ส่วน5ลบ0คำตอบก็เลยตอบ3ส่วน4พี่จำวิธีฝนคำตอบไม่ได้ละแต่รู้สึกเขาให้ตอบเป็นทศนิยมนะก็คือตอบ 0.75 รู้สึกจะ4ตำแหน่งมั้งก็คือฝนตามนี้ไปนะฮะคำตอบตอบ 0.7500 นะฮะ